Today I've come back to Hong Kong to stand before you and account for myself. I've never escaped from my responsibility. I would like to apologize to all the ladies and to all their families for any harm or hurt that they have been feeling. I'm sorry.
ในปี สองพันแปด ก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่ช็อกวงการบันเทิงฮ่องกง รวมถึงช็อกผู้คนทั้งโลก กับกรณีภาพหลุดอันสุดอื้อฉาว ระหว่างไอ้หนุ่มรูปหล่อพ่อรวย ตัวเทพของวงการบันเทิงฮ่องกงในขณะนั้น เฉินกว้านซีกับสาวสวยมากหน้าหลายตาทั้งในและนอกวงการ โดยมีไฮไลท์อยู่ที่นางเอกดาวรุ่งของยุคนั้นอย่างจางป๋อจือและอาเจียวแห่งวงทวินส์ที่ปกติจะมีภาพลักษณ์ของสาวน้อยสวยใสไร้เดียงสา แต่มันก็ถูกทำลายลงอย่างยับเยินเพียงชั่วข้ามคืนด้วย acting ในการถ่ายภาพชนิดที่ว่าต้องไร้สติขนาดไหนที่ผู้หญิงสักคนจะยอมถ่ายภาพด้วยลักษณะท่าทางที่ยิ่งกว่าดาราหนัง X ขนาดนั้นได้ ภาพถ่ายเพียงไม่กี่ภาพที่ทำลายอนาคตที่กำลังรุ่งโรจน์ของนางเอกดาวรุ่งอย่างจางป๋อจือกับอาเจียวได้อย่างป่นปี้ แต่มันไม่ได้มีแค่นี้ ยังมีผู้หญิงอีกนับสิบคนที่มีภาพหลุดร่วมกันในครั้งนี้ ซึ่งชีวิตก็ยับเยินไม่มีชิ้นดีไม่ต่างกันเลยจะมีใครกันบ้าง และเรื่องราวทั้งหมดมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร วันนี้อาจจะลำดับเหตุการณ์เหล่านั้นให้ฟังกันอย่างละเอียดครับ อย่างที่เราทราบกันว่าเฉินกว้านซีนั้นถือเป็นหนุ่มหล่อสุดฮอตของฮ่องกงในยุคต้นปี สองพัน ด้วยความที่เป็นหนุ่มหล่อเลือกได้ แถมยังเป็นทั้งนักร้อง เป็นแรปเปอร์ นักแสดง แล้วยังเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ จึงไม่ต้องห่วงเรื่องสาวๆ ที่จะดาหน้าเข้ามาให้ไอ้หนุ่มนี่ปู้ยี่ปู้ยำแบบไม่ซ้ำหน้าซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติของหนุ่มโสดหน้าตาดีคนหนึ่งซึ่งจะทำได้ แต่ที่ไม่ปกติคือเวลาที่กินตับกับใคร ไอ้หมอนี่ชอบถ่ายรูปถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน ซึ่งมันกลายเป็น digital footprint ที่จะไม่มีวันลบหายไปได้ ถ้าหากมันหลุดไปสู่โลกอินเทอร์เน็ต แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆ ก่อเกิดหายนะครั้งใหญ่กับทุกคนที่เกี่ยวข้องไม่เว้นแม้แต่กับตัวมันเอง ที่ก็จบอนาคตที่รุ่งโรจน์ในวงการไป ไม่ต่างจากเหยื่อคนอื่นๆของมัน ในปี สองพันหกไอ้หนุ่มเฉินได้ซื้อ MacBook สีชมพูน่ารักเครื่องหนึ่งมา โน้ตบุ๊กที่จะเก็บไฟล์ข้อมูลสำคัญสำคัญในชีวิตไว้ รวมถึงภาพถ่ายลับกับสาวๆมากหน้าหลายตาที่มีนับพันภาพ ซึ่งมันคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นถ้าในวันหนึ่ง MacBook คู่ใจของมันจะไม่เกิดขัดข้องขึ้นมา ปี สองพันเจ็ด ไอ้หนุ่มเฉินได้เอา MacBook เครื่องที่ว่าไปซ่อมที่ร้านคอมย่านจงหวานซึ่งจากคำให้การไอ้หนุ่มนักแงะฝาหอยบอกว่ามันได้ทำการลบไฟล์สำคัญสำคัญรวมถึงรูปถ่ายไซส์ X ทั้งหมดออกจากเครื่องไปแล้วซึ่งเป็นความจริงที่น่ารังเกียจที่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนดังที่เอาโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์ไปซ่อมช่างคอมไร้จรรยาบรรณทั้งหลายจะตรงดิ่งไปเช็คที่ฮาร์ดดิสก์ของเครื่องทันทีเพื่อจะมีของดีอะไรซ่อนอยู่และไอ้ช่างคอมจากนรกคนนี้ก็ขุดไปจนเจอกล่องแพนโดราของไอ้หนุ่มเฉินไอ้ช่างคอมจอมชั่วคนนั้นได้ไฟล์ทั้งหมดไว้ในมือและมันกำลังจะก่อหายนะให้ใครต่อใครอีกหลายคน และแล้วก็มาถึงวันที่ประตูนรกเปิดออกวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ปี สองพันแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีรูปถ่ายสุดอาร่าอารามของอาเจียวกับอาเฉินได้ถูกโพสต์ขึ้นที่ฮ่องกง Discuss Forum เว็บบอร์ดสนทนาชื่อดังของฮ่องกงแต่โพสต์ต้นฉบับก็ถูกลบออกไปในไม่กี่ชั่วโมงต่อมาแต่ก๊อปปี้ของมันเริ่มกระจายไปยังเว็บบอร์ดอื่นๆต้นสังกัดของอาเจียวอย่าง อี อี จี ได้ออกมาปฏิเสธและกล่าวหาว่ามันเป็นภาพตัดต่อพร้อมทั้งได้ดำเนินการแจ้งความทันที วันต่อมาภาพถ่ายใบที่สองซึ่งเป็นภาพของไอ้หนุ่มเฉินกับผู้หญิงคนอื่นได้ถูกโพสต์ขึ้นบนอินเทอร์เน็ตสร้างความร้อนฉ่าจนไฟลุกให้กับโลกโซเชียลของฮ่องกงทันทีอาเจียวได้ลาพักงานทั้งหมดอย่างกระทันหันและปิดปากไม่ให้สัมภาษณ์สื่อในทุกกรณีแต่มันได้กลายเป็น Talk of the Town ของสังคมฮ่องกงไปเรียบร้อยแล้วไม่มีคนฮ่องกงคนไหนที่อ่านหนังสือได้ดูทีวีเป็นจะไม่รู้เรื่องนี้ ยี่สิบเก้า มกราคมภาพถ่ายชุดใหม่ที่ดูเดือดเร้าใจกว่าได้ถูกโพสต์เพิ่มเติมบนโลกโซเชียลของฮ่องกงนักข่าวบางสำนักเริ่มสงสัยว่าหนึ่งในผู้หญิงเหล่านั้นน่าจะเป็นจางป๋อจือเพราะจำได้จากรอยสักที่คุ้นตานั่นยิ่งสร้างความร้อนแรงให้กับเรื่องนี้มากขึ้นซึ่งนอกจากภาพนิ่งแล้วยังมีคลิปวิดีโอสั้นๆที่ถูกระบุในเวลาต่อมาว่ามันน่าจะถูกถ่ายขึ้นที่บ้านของอาเฉินทนายความประจำตัวของเขาได้ออกมากล่าวประณามคนปล่อยภาพว่ากระทำเรื่องที่ร้ายแรงและไร้ศีลธรรมเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทุ่มเททั้งกำลังคนและงบประมาณเพื่อสืบสวนและคลี่คลายเรื่องนี้อย่างเต็มที่ทั้งยังขอร้องให้เว็บไซต์ต่างๆจัดการลบคลิปที่เกี่ยวข้องทั้งหมดออกด้วยและมีผู้ต้องสงสัยกว่า สามสิบ รายที่ถูกเรียกตัวมาสอบสวน หลังจากภาพที่แปดถูกปล่อยออกมาอาเฉินได้บินหลบออกจากฮ่องกงเงียบๆไปยังบอสตันและได้อัดคลิปความยาวหนึ่งนาทีครึ่งเพื่อขอโทษผู้ที่เกี่ยวข้องและได้รับผลกระทบพร้อมประกาศรับผิดชอบเรื่องราวทั้งหมดแต่นรกยังไม่หยุดอยู่เพียงแค่นั้น หก กุมภาพันธ์ได้มีการปล่อยภาพลับของอาเฉินอีกหลายร้อยภาพโดยผู้ที่ใช้ชื่อว่าคิระในว่าเพื่อเป็นการท้าทายตำรวจอีกทั้งยังสัญญาว่าจะปล่อยคลิปสำคัญความยาวกว่า สามสิบสอง นาทีด้วย เก้า กุมภาพันธ์มีภาพถ่ายสามภาพถูกโพสต์เพิ่มเติมในอินเทอร์เน็ตโดยชาวเน็ตต่างก็ระบุว่ามันคือภาพ X ของวินซี่เยอร์วัย สิบแปด ปีแฟนของอาเฉินและเป็นหลานสาวของผู้บริหารค่าย อี อี จี ต้นสังกัดของอาเฉินและอาเจียว สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ อาเจียวได้ปรากฏตัวต่อสื่อเป็นครั้งแรก หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น พร้อมทั้งให้สัมภาษณ์สื่อสั้นๆทั้งน้ำตา ขอโทษแฟนๆที่เธอทำตัวน่าผิดหวัง หนังสือพิมพ์ Apple Daily สื่อชื่อดังของฮ่องกงได้ออกมาวิจารณ์ว่าอาเจียวเป็นพวกเจ้าเล่ห์หน้าสวยใจคด และต้นสังกัดของเธอก็ไม่ต่างกัน สิบสี่ กุมภาพันธ์ มีรูปถ่ายสองใบของผู้หญิงปริศนาสองคนถูกโพสต์ขึ้นบนโซเชียล คนหนึ่งนอนเปลือยกายอยู่ข้างอาเฉิน ส่วนอีกคนนั้นใช้ปากอมอวัยวะของเขาไว้อย่างเต็มคำ ผู้คนต่างพากันสงสัยว่าเป็นใคร เพราะภาพมันเห็นหน้าไม่ถนัด ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ อาเฉินได้บินกลับมาที่ฮ่องกงพร้อมกับการเปิดแถลงข่าวว่าภาพถ่ายทั้งหมดเป็นภาพที่เขาถ่ายไว้ดูส่วนตัว และถูกขโมยไปโดยที่เขาไม่ยินยอม เขาขอให้ผู้หญิงทุกคนที่อยู่ในภาพกับเขาให้อภัย และได้ประกาศถอนตัวจากวงการบันเทิงเพื่อเป็นการไถ่โทษ อาเฉินถูกตำรวจสอบสวนอยู่หลายวัน และจากการค้นบ้านพักของเขายังได้พบไฟล์ภาพลามก ระหว่างเขากับผู้หญิงคนอื่นๆอีกกว่าหมื่นภาพ แต่การคลี่คลายคดีเป็นไปด้วยความยากลำบาก เพราะผู้หญิงหลายๆคนไม่อยากเข้ามาเกี่ยวข้อง และหลายคนถึงกับบินหนีออกจากฮ่องกงไปเลย ในช่วงระยะเวลาสองสัปดาห์ที่เกิดเหตุการณ์นี้ มีภาพ sexclusive ของเขากับสาวๆนับสิบคนถูกโพสต์ลงในโลกอินเทอร์เน็ต มีทั้งภาพที่เห็นหน้าชัดเจนว่าเป็นใคร และภาพที่ไม่สามารถระบุตัวได้ ชาวเน็ตได้แต่คาดเดาไปต่างๆนานาว่าเป็นใครกันบ้าง แอดจำเป็นต้องเข้าไปค้นหาข้อมูลเพื่อเอามาเล่าให้แฟนๆได้ฟังกัน ต้องบอกได้เลยว่าภาพที่เห็นมันอาราอาราม อลางชาง และโจ๋งครึ่มมาก โดยเฉพาะภาพของอาเจียวกับจางป๋อจือที่บอกได้เลยว่าต้องโง่และไร้สติมากๆที่ยอมถ่ายภาพแบบนี้ได้ คือมันทำลายภาพลักษณ์ความสวยใสที่พวกเธอสร้างไว้กว่า ยี่สิบ ปี ลงอย่างย่อยยับไม่มีชิ้นดี และไม่มีวันที่จะกอบกู้มันคืนมาได้อีก มีผู้ต้องหาและผู้ต้องสงสัยมากมายในคดีนี้ ที่สุดท้ายก็ถูกจับและถูกลงโทษจำคุกกันคนละไม่กี่เดือน ซึ่งเทียบกันไม่ได้เลยกับความพินาศย่อยยับที่เกิดขึ้นกับสาวๆเหล่านั้น ซึ่งมีใครกันมั่ง และแต่ละคนต้องใช้ชีวิตอย่างไรหลังเหตุการณ์อัปยศในครั้งนี้ จะมีใครกันบ้างไปดูกันครับ หนึ่ง โบโบชาน อดีตนักร้องและนักแสดงสาวของฮ่องกงที่เข้าวงการมาในปี สองพันหนึ่ง และต้องเกษียณไปในปี สองพันแปด หลังจากเกิดเรื่องราวในครั้งนั้น เธอมีผลงานที่คนดูชาวไทยอาจจะเคยผ่านตากันบ้าง คือการร่วมแสดงในหนัง The Park หรือสวนสนุกผีปี สองพันสาม ที่เคยมาถ่ายทำในบ้านเรานั่นเอง หลังจากที่ออกจากวงการแล้ว เธอเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยการทำธุรกิจด้านจิวเวลรี่ เธอยังคงถูกหลอกหลอนจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น จากนักข่าวไร้มารยาทที่มักจะมาวอแวร์กับเธออยู่เสมอ เธอยังเกลียดอาเฉินและขึ้นทุกครั้งที่มีคนเอ่ยชื่อเขาออกมาให้ได้ยิน ปัจจุบันโบโบอายุ สี่สิบสอง ปี สอง หนึ่งในเหยื่อสาวที่ได้รับผลกระทบที่สุดในเหตุการณ์นี้ เห็นทีจะไม่พ้นจางป๋อจือที่นอกจากจะไม่สามารถกลับมายืนเป็นซุปเปอร์สตาร์ระดับแถวหน้าของฮ่องกงได้อีกเลย ชีวิตครอบครัวของเธอก็พังพินาศตามไปด้วย ก็แน่ละ ถ้าเสียถิงฟงเห็นภาพถ่ายเหล่านั้นแล้วรับไหวก็แปลก แต่สำหรับข้อกล่าวหาว่าเธอนอกใจไปมีชู้นั้น ถ้าจะให้ความเป็นธรรมกันจริงๆ จางป๋อจือถูกระบุว่ามีความเกี่ยวข้องกับอาเฉินในช่วงปี สองพันสาม ซึ่งนั่นเป็นช่วงก่อนหน้าที่เธอจะแต่งงานกับเสียถิงฟงในปี สองพันหก ซึ่งแปลว่าเธอคบกับอาเฉินมาตั้งแต่ก่อนแต่งไม่ได้เป็นการคบชู้แต่อย่างใด แต่นั่นก็ไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้น เธอถูกเสียถิงฟงฟ้องหย่าในปี สองพันสิบเอ็ด ปัจจุบันจางป๋อจืออายุ สี่สิบเอ็ด ปี แม้เธอไม่ได้ประกาศ retire จากวงการ แต่หนังเรื่องสุดท้ายที่เธอแสดง Out of Control ก็ออกฉายไปตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งมันก็ผ่านมา สี่ ปีแล้ว ก็ไม่รู้ว่าเธอจะยังอยู่ในวงการต่อไปหรือไม่ นอกจากจางป๋อจือแล้ว อาเจียวแห่งวงทวินส์ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้อย่างหนักหนาสาหัส นอกจากภาพลักษณ์สาวน้อยสวยใสจะถูกทำลายลงอย่างยับเยินแล้ว ทางด้านหน้าที่การงานก็ถือได้ว่าพินาศอย่างไม่มีชิ้นดี หลังเกิดเรื่องนี้ขึ้น อี อี จี ต้นสังกัดก็ได้แจ้งว่าเธอได้ลาพักงานอย่างไม่มีกำหนด ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ได้ประกาศเลิกใช้ เอ็ม วี ของวงทวินส์ที่แต่เดิมจะใช้เป็นเพลงทีมในงานตรุษจีนของปีนั้น และงานคอนเสิร์ตใหญ่ของวงที่จะทำการแสดงในเดือนเมษายนก็ถูกยกเลิกไปในที่สุด คณะกรรมการโอลิมปิกของจีนได้แจ้งยกเลิกคิวของเสียถิงฟงกับอาเจียวเจียวพบกับอาเฉินครั้งแรกในปี สองพันหนึ่ง เนื่องจากต้อง featuring กันในเพลง Rumor และความสัมพันธ์ของพวกเขาก็เริ่มต้นขึ้นจากจุดนั้น เธอให้สัมภาษณ์ในภายหลังว่าเป็นเพราะเธอรักอาเฉินมากจึงยอมให้เขาถ่ายรูปลับเหล่านั้น เพราะเธอกลัวว่าจะเสียเขาไปถ้าขัดใจและไม่ทำตามที่เขาต้องการ ผลที่ได้คือความเลวร้ายที่สุดในชีวิตที่น่าเจ็บใจคือไม่ได้มีแค่เธอคนเดียวที่เป็นทาสกามของเขา แต่มีผู้หญิงอื่นอีกนับสิบคนด้วย ปัจจุบันอาเจียวอายุ สี่สิบ ปี เธอได้แต่งงานเมื่อปี สองพันสิบแปด และได้หย่าแล้วเมื่อปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา ซึ่งประวัติของเธอกับจางป๋อจืออาจจะทำคลิปมาเล่าโดยละเอียดต่อไป สี่ แคนดิชชาน เธอเป็นอดีตนักร้องสาวของฮ่องกง แต่ก็ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรนัก หลังจากเกิดเรื่อง เธอได้เขียนในบล็อกส่วนตัวว่า เธอรู้สึกไม่มีความสุขอย่างถึงที่สุด ห้า วินซี่เยอ เธอเป็นแฟนของเขาอย่างเป็นทางการณตอนนั้น และเป็นหลานของบอสใหญ่ค่ายเพลงที่อาเฉินสังกัด หลังจากเกิดเหตุการณ์ เธอดูเหมือนจะเป็นคนเดียวที่แทบไม่ได้รับผลกระทบอะไร เพราะเธอได้บินไปหลบข่าวฉาวที่บอสตัน และอาเฉินก็ตามไปนัวเนียกับเธอสองคนที่นั่นต่อ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หก ราเชล งัน คนนี้แอบเสียดายมาก เพราะชอบตอนที่เห็นเธอเล่นหนัง Gen Y Cops ปี สองพัน แอดยังแอบคิดว่านางเอกคนนี้ต้องไปได้ไกล เพราะสวยและก็น่ารักมาก แต่เธอก็หายไปเลยหลังจากนั้น ไม่ได้เป็นนางเอกดังของฮ่องกงอย่างที่แอดคาด ไม่คิดเลยว่าเธอจะเป็นหนึ่งในคอลเลกชันของไอ้หนุ่มเฉินนี่ ในตอนแรกที่มีภาพหลุดของผู้หญิงคนอื่นออกมา เธอได้ปฏิเสธเสียงแข็ง ว่าเธอไม่เคยถ่ายภาพอย่างว่ากับไอ้บ้านั่น แต่เมื่อมีภาพของเธอหลุดออกมาหลังจากนั้น เธอก็ไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกเลย ราเชลเป็นคนจีนสัญชาติแคนาดา เกิดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ตอนนี้ก็อายุ สามสิบแปด ปีละ ผลงานหนังเรื่องสุดท้ายของเธอก็คือเรื่อง Dead or Alive Final ที่ออกฉายเมื่อปี สองพันสอง นั่นเลย เจ็ด แมนดี้เชน เธอเป็นหนึ่งในผู้เข้าประกวด Miss Chinese International ของฮ่องกงในปี สองพันหนึ่ง โดยมีไอ้หนุ่มเฉินตัวแสบนี่เป็นแขกรับเชิญของงาน แต่เธอก็ไม่ได้รับรางวัลอะไร แล้วก็บินกลับไปออสเตรเลียบ้านเกิด โดยไม่มีใครรู้สาเหตุว่าทำไม เธอถึงไปอยู่ในภาพลับเหล่านั้นของไอ้หนุ่มนักทำลายหม้อนั้นด้วย นี่คือเหล่าผู้หญิงที่อยู่ในภาพหลุดที่ระบุตัวตนได้ ยังมีผู้หญิงอีกมากมายที่ไม่รู้ว่าเป็นใครที่อยู่ในไฟล์ลับส่วนตัวของอาเฉิน รวมถึงคนที่ลือๆกันไปว่าน่าจะใช่เหยื่อของเขาด้วย เช่นแม็กกี้คิวเป็นต้น นอกจากเหยื่อผู้หญิงเหล่านี้แล้ว ตัวอาเฉินเองก็ได้รับผลกระทบในเรื่องนี้ไม่แพ้กัน เขาต้องประกาศ retire จากวงการอย่างกระทันหัน ทั้งๆที่ชื่อเสียงและหน้าที่การงานกำลังไปได้ดี เขาถูกถอดจากหนังที่กำกับโดยฝงเต๋อหลุน ถูกยกเลิกการเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาของบริษัทบัตรเครดิต บทสมทบที่เคยเด่นๆ ในหนัง The Dark Knight ปี สองพันแปด ก็ถูกตัดออกจนเหลือแค่โผล่มาแวบๆ เหล่าสปอนเซอร์ดังๆ อย่าง Pepsi China Standard Chartered Samsung Levi's และ เอ็ม ที อาร์ ฮ่องกง ต่างก็พากันยกเลิกโปรเจกต์ที่เกี่ยวข้องกับเขาไปจนหมด เรียกว่าแทบไม่เหลืองานอะไรให้ทำเลยในตอนนั้น ในการแถลงข่าวของเขา ทางตำรวจต้องยกกำลังมานับร้อยนายเพื่อคุ้มกัน เพราะแก๊งมาเฟียของฮ่องกงได้ตั้งรางวัลถึง ห้าแสนเหรียญสำหรับใครก็ตามที่สามารถสับแขนไอ้หมอนี่จนขาดเป็นท่อนๆ ทำให้ไอ้หนุ่มนักซอยต้องอยู่อย่างหวาดระแวงตลอดเวลาว่าตัวจะโดนสอยซะเอง แม้แต่การไปโชว์ตัวที่สิงคโปร์ในปีต่อมา ก็ยังมีการส่งกระสุนปืนผ่านกล่องพัสดุ ส่งมายังสถานีโทรทัศน์ที่เขาจะไปปรากฏตัวด้วย เรียกว่าอยู่ไม่สุขกันเลยทีเดียวนะวันนั้น แต่อย่างไรก็ดี ในที่สุดเขาก็ได้กลับเข้าสู่วงการบันเทิงจนได้ โดยในปัจจุบันเขามุ่งเน้นไปที่วงการบันเทิงบนจีนแผ่นดินใหญ่ แถมยังได้เมียเป็นซูเปอร์โมเดลชาวจีน และมีลูกสาวที่น่ารักด้วยกันหนึ่งคนอีกต่างหาก จึงนับว่าไม่ยุติธรรมเลย ที่คนต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดยังได้กลับมาอยู่ดีมีสุข ในขณะที่เหยื่อหลายๆคนของเขาต้องสูญเสียทุกสิ่ง และไม่เคยได้สิ่งที่เคยเสียไป กลับคืนมาได้แม้แต่คนเดียว เสียผู้เสียคนไปตามๆกัน ความพินาศชิบหายทั้งหมดจะไม่เกิดขึ้น ถ้าไอ้หนุ่มเฉินจะไม่อุตริถ่ายภาพที่ไม่ควรถ่ายเหล่านั้นไว้ และถ้าสาวๆจะไม่ใจอ่อน ยอมถ่ายภาพที่จะกลายเป็นดาบกลับมาบั่นคอตัวเองในภายหลัง อยากฝากถึงสาวๆทั้งหลาย ถ้าไม่อยากเป็นเหยื่อของผู้ชาย ก็จงอย่าได้ทำตัวเป็นเหยื่อ และอย่าคิดว่าคุณจะไว้ใจมันได้ เพียงเพราะมันไว้ใจคุณได้ สัญชาติอสรพิษจะต่อยเพื่อปล่อยเหล็กในใส่เสมอ ไม่ว่ากับศัตรูหรือมิตร